สวัสดีครับผมพีทนะครับจากเพจตามผมลงทุนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของช่องใหม่นะครับของทางช่องตามผมลงทุนครับก็คือจะเป็นช่องย่อยนะครับที่ผมทำขึ้นมาก็จะ ใช้ชื่อช่องว่าช่อง ตามผมลงทุนคริปโตนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องย่อยของทาง ช่องตามผมลงทุนนะครับที่แยกออกมานะครับก็สำหรับใครที่สนใจในส่วนของการลงทุนในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็สามารถมากดติดตาม ที่ช่องนี้ได้นะครับในช่องนี้ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับในส่วนของรายละเอียด ของมุมมองของที่จะแชร์ก็คือมุมมองของตัว Bitcoin Ethereum นะครับแล้วก็ เหรียญอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น BNB ADA นะครับหรือว่า Bitkub หรืออะไรอื่นๆนะครับก็สามารถ ถ้าอยากให้แชร์มุมมองไอเดียของคริปโตเหรียญตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะครับ ในช่องนี้ก็จะพยายามอัปเดตทุกวันนะครับตัวที่มีทุกวันก็น่าจะเป็นตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับหลักๆก็น่าจะเป็นตัว Bitcoin นะครับก็จะพยายามอัปเดตแผนหรือก็แชร์ไอเดียมุมมองทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ ไอเดียมุมมองดีๆหรือแผนในการเทรดทุกวันเนี่ยก็สามารถมากดติดตามที่ช่องนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แปะในส่วนของตัวลิงก์ติดตามไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถเข้าไปกด ติดตามก็ได้หรือว่าใครจะกด ค้นหาในช่อง YouTube ก็ได้คือพิมพ์ตามนี้เลยนะครับก็คือพิมพ์คำว่า ตามผมลงทุนคริปโตนะครับก็สามารถค้นหาแล้วก็ปรากฏติดตาม กันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับช่องใหม่นะครับ ก็อาจจะมีอะไรให้ เราให้นักลงทุน เป็นทางเลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเนื่องจากทางในส่วนของทางเพจของเราหรือว่าทางช่องของเราเนี่ยก็มีการดีลกับทาง โบรกเกอร์ก็คือ Exness ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเทรดในส่วนของตัวคริปโตเนี่ยกับทางเพจนะครับ ก็สามารถ คลิกลิงก์นะครับเข้าไป เปิดบัญชีได้นะครับก็คือลิงก์เนี่ยถ้าเกิดว่ากด เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับก็คือสามารถกดเปิดบัญชีเทรดกับทางช่องตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเปิดบัญชีคร่าวๆนะครับ จริงๆในส่วนของการเปิดบัญชีนะครับสำหรับใครที่อยากจะเทรดในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ย คร่าวๆนะก็คือ ตอนนี้นะครับบ้านเราเนี่ยจะมีให้เลือกประมาณ3แบบนะครับแต่ว่าที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วจริงๆเนี่ยก็คือ ของตัว Bitkub เนี่ยอันนี้ก็คือ ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับก็จะมีการเก็บภาษีอันนี้ปกตินะครับก็วิธีการเปิดก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของตัว Bitkub ได้นะครับก็จะมี เหรียญให้เลือกมากมายแล้วก็ในส่วนของตัว Bitkub เนี่ย ข้อแตกต่างก็คือ ตัว Bitkub เนี่ยจะเทรดหลักๆก็คือเป็น spot นะครับก็คือจะคล้ายๆกับเหมือนซื้อหุ้นก็คือ เน้นก็คือได้กำไรคือราคาขึ้นนะครับ จะยังไม่มีในส่วนของตัวฟิวเจอร์นะครับแต่อนาคตคาดว่าน่า Bitkub น่าจะมีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไป เปิดได้นะครับ เหมือนกันในสำหรับทางเลือกในการเทรดของตัว Bitkub นะครับของการเทรดคริปโต แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือในส่วนของตัว Binance นะครับอันนี้จะเป็น โบรกเกอร์หรือว่าบริษัท จากต่างประเทศตัวนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันก็คือเข้าไปลงทะเบียนนะครับ แต่ว่าตัว Binance ก็จะมีในส่วนของข้อแตกต่างก็คือจะมีตัวฟิวเจอร์เพิ่มเข้ามาให้นะครับ แล้วก็หลักๆก็คือจะคล้ายๆกันนะครับแต่ volume trade เนี่ย ตัว Binance ก็จะสภาพคล่องก็จะเยอะกว่าเพราะว่ามันเทรด ทั่วโลกเนี่ย Binance จะเป็นหลักนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเทรดคริปโตนะก็สามารถเทรดผ่าน ทางกับทางช่องได้คือช่องทางก็คือ Exness นะครับก็สามารถคลิกเปิดบัญชี ตรงนี้ก็ได้นะครับก็ข้อแตกต่างก็คือในส่วนของตัว Exness เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Forex นะครับ ก็คือ ก็จะคล้ายๆกับตัว Future ของตัว Binance นะครับแต่ว่า ความแตกต่างก็คือ เหมือนกับตัว Binance น่ะ leverage มันจะยังน้อยกว่าตัว Future นะยังต้องใช้เงินมากกว่านะครับแล้วก็การถอนเงินเนี่ย ค่อนข้างง่ายเลยนะครับเพราะว่า ฝากเป็นเงินไทยเดี๋ยวเขาแปลงให้แล้วก็แปลงกลับมาคือแป๊บเดียวก็คือได้เงินเข้าออกเนี่ยค่อนข้างเร็วนะไม่กี่นาทีครับไม่เกิน10นาทีก็ได้เงินเข้าบัญชีเข้าพอร์ตแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Binance มันต้องมีการแปลงเงินในการแลกกระเป๋าเข้าออกเนี่ยซึ่งมันอาจจะ ยุ่งยากมากกว่านะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบความยุ่งยาก ตรงนั้นนะครับก็แนะนำตัว เปิดบัญชีผ่าน Exness ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับแล้วก็ แต่ในเรื่องของความเสี่ยงของการเทรดเนี่ย พอๆกันนะเพราะว่าถ้าเทียบเป็นตัวฟิวเจอร์เนี่ย ไม่นับตัว spot เนี่ย เสี่ยงเหมือนกันทั้งคู่เพราะว่า ถ้าเป็นตัวฟิวเจอร์เนี่ยเราก็ต้องวางแผนในการเข้าดีๆหรือว่าวางเงินในการเข้าดีๆเพราะว่า ถ้าเข้าไม่ดีเนี่ยเราวางเงินไม่ดีเนี่ยถ้าเราโดนลากเนี่ยพอร์ตอาจจะ ระเบิดได้นะครับอันนี้ก็คือต้องระวังจะไม่เหมือนกับตัว spot ก็คือถ้าเป็นตัวBinance เนี่ยเราเทรดแบบ P2P เนี่ยมันก็ ไม่มีผลอะไรกับเราเพราะเราทนถือได้นะครับเขาไม่ขาดทุนเท่าไหร่ก็เขาไม่ได้ปิดพอร์ตเรานะครับ ตัว Bitkub ก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นตัว Exness เนี่ย ก็จะต้อง ระวังในเรื่องของการโดนลากนะครับถ้าเงินในบัญชีไม่ถึงไม่พอเนี่ยก็อาจจะโดนปิดสถานะได้ก็คล้ายๆกับตัวฟิวเจอร์นะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเทรดฟิวเจอร์นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเปิดบัญชีนะครับก็คือสามารถ กดลิงก์นะครับที่ ก่อนอื่นก็คือกดติดตามก่อนนะครับที่ช่องนะแล้วก็กดลิงก์เปิดบัญชีตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปุ๊บกดเข้ามาปุ๊บหน้าตามันก็จะลิงก์มา หน้านี้ผมเปิดใหม่ หน้านี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกเปิดบัญชีตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับพอเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บคลิกเข้าไปเนี่ย ระบบก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้ก็คือการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยเราก็กรอกข้อมูลไปตามนี้เลย ก็คือให้ใส่ประเทศที่เราอยู่นะครับ แล้วก็อีเมลและกำหนดรหัสผ่าน แค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วกดดำเนินการ แค่นี้ก็คือถือว่าเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันจะต้องมีการยืนยันตัวตนนะเพื่อให้การเปิดบัญชีสมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด หน้าตาให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็คือแบบนี้ หลังจากนั้นที่เรา ลงทะเบียนตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรากดไปหน้าจอถัดไปเนี่ย ตรงหน้าจอที่เป็นขึ้นมันจะขึ้นว่าฝากเงินเนี่ยถ้าเปิดในคอมนะครับ หรือเปิดผ่านมือถือเนี่ย ตรงนี้เราจะกดตรงนี้ก่อนก็ได้ก็คือมาร่วมเป็นเทรดเดอร์เต็มตัวเพื่อให้ได้เลขบัญชีก่อนนะครับ ให้ได้เลขบัญชีก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวระบบเนี่ย มันจะขึ้นมา ให้เรายืนยันตัวตนนะครับที่สมบูรณ์ในการใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็คือใส่เบอร์มือถือที่ใช้จริงเลยนะครับ ใส่เบอร์มือถือแล้วเดี๋ยวระบบเนี่ยจะส่ง OTP เข้าไปในมือถือนะครับ แล้วก็เอา OTP ตรงนั้นนะ มาใส่รหัสยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ อีเมล มันก็จะมีการยืนยันตัวตนผ่านอีเมลเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการส่งรหัส OTP เข้าไปในอีเมลที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้นะครับ และหน้าจอถัดมาก็จะมีการให้กรอกข้อมูล ส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็กรอกชื่อนามสกุลข้อมูลจริงไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวทางโบรกเกอร์เนี่ยก็จะมีการ verify ข้อมูลกับเรานะครับ แต่พอยืนยันข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวระบบก็จะแจ้งให้เราดู ว่ายืนยันตัวตนเสร็จสมบูรณ์หรือเปล่านะจะมีอีเมลแจ้ง ส่วนขั้นตอนการฝากเงินเนี่ยเราก็สามารถเลือกไปที่หน้าจอการฝากเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยเดี๋ยวสอบถามได้นะครับ ที่ใต้คลิปก็ได้ เลือกที่ฝากเงินนะครับ แล้วก็เลือกเอาว่าสะดวกฝากเป็นแบบไหนนะว่าจะเป็นพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น SCB อันนี้ก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะกสิกร ถ้าเป็นพร้อมเพย์ก็ง่ายเหมือนกันนะก็คือก๊อปไปวางสำหรับถ้าเรามีแอปธนาคารแบงก์ไหนก็ได้เนี่ย วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ใช้ก็คือใช้ SCB นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะอันนี้ก็คือพอเรากรอกเลือกตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกเลขบัญชีนะครับ เลือกเป็นสกุลเงินแล้วก็ยอดฝากนะครับ ถ้า 100นี่คือเป็น 100 เหรียญก็คือจะเป็น 3,000 บาทนะครับ ก็จะเทรดได้ 0.01 หลอตนะครับ ก็จะมี lot size ในการเทรด แล้วก็อันนี้หน้าจอในการฝากเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกยืนยันประมาณนี้ แล้วก็จะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอา QR ไปสแกนก็ได้ แต่ถ้าอันนี้เราเลือกเป็น SCB ก็ต้องสแกนผ่านแอปของ แบงก์ SCB นะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นพร้อมเพย์เนี่ย แบงก์ไหนก็ได้นะครับ ที่โอนเงินเข้ามา อันนี้ก็ขั้นตอนโอนเงินก็ง่ายมากนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย เงินก็จะเข้ามาอยู่ในพอร์ตเราไม่เกินประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีไม่จริงๆประมาณ 2-3 นาทีก็เข้าแล้วนะครับ ค่อนข้างเร็วอยู่นะของทาง Exness เนี่ย แล้วก็จะได้เงินเข้ามาเทรดนะครับ แล้วก็จะสามารถดูเข้ามาดูจำนวนเงินได้แล้วก็ไปคลิกตรงที่ บัญชีของฉันเนี่ยอันนี้คือเป็นการดูยอดเงินแล้วก็ หน้าจอถัดมาเนี่ย เราเลือกที่บัญชีของฉันเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมีในส่วนของตัวคำว่าเทรดเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเทรดนะครับถ้าเราเทรดผ่านคอมเนี่ย ก็จะมีให้เลือกโปรแกรมดาวน์โหลดในการเทรดของตัว Exness เนี่ย แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Exness ก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีให้เลือกตรงเครื่องมือในการเทรดเราก็เลือก MT5 ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถโหลดมาก็จะมี ตัวนี้เนี่ยโหลดมา ตัวนี้ก็จะมีแปะให้ดูอยู่แล้วนะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้แล้วก็กดเปิด แล้วก็กดติดตั้งนะครับ กดติดตั้งกด next เนี่ยทำตามนี้เลยกด next พอเปิดไฟล์มาแล้วกด next กดติดตั้งนะครับแล้วก็รอมาดาวน์โหลดข้อมูลตรงนี้ให้เสร็จนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นกดให้เรากด finish ตรงนี้ กด finish ตรงนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการติดตั้งโปรแกรมเทรดของตัว Exness นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหน้าจอโลโก้ของคอมเราก็จะขึ้นมาหรือว่า PC หรือว่าโน้ตบุ๊กเราก็จะขึ้นมาตรงนี้ เราเข้าไปเปิดได้เลยนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะเข้าเนี่ยมันก็จะมีให้เราล็อกอินเลขบัญชี เราเลือกที่ขั้นตอนแรกก็คือเลือกตรงหน้าจอแรกซ้ายมือตรงนี้นะครับขั้นตอนที่1นะครับแล้วก็มาดูตรงล็อกอินเนี่ย เป็นหน้าจอที่2นะครับแล้วมันก็จะมีตัวรูปกุญแจตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ใส่บัญชีที่เราได้รับจากทางโบรกเกอร์นะครับบัญชีในหน้าเมื่อกี้เนี่ยที่มันเปิดอยู่แล้วก็รหัสที่เราตั้งตอนที่เราเข้ามานะครับกดเซฟไว้ก็ได้นะครับครั้งต่อไปก็จะได้จำไว้ แล้วก็เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับให้ตรงระบบเดี๋ยวในระบบมันก็จะมีการแจ้งอยู่ว่า เราเนี่ยจะใช้เซิร์ฟเวอร์ไหนในการเทรดนะครับแล้วก็ล็อกอินหน้าจอเข้าไป นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาเนี่ย อันนี้ก็คือเลขบัญชีนะครับที่เราเอาไปล็อกอินนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีบอกตัวเซิร์ฟเวอร์ น่าจะมีตัวอยู่ในอีเมลนะครับถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าดูตรงข้อมูลบัญชีตรงนี้ก็ได้ เทรดนะครับ เลือกตรงคำว่าเทรดแล้วก็เลือกข้อมูลบัญชีนะครับ เพื่อมาดูว่าเราเนี่ย ใช้เซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับเนี่ย มันก็จะบอกว่า Exness MT5 Real แล้วก็เลือกช่องตรง Real นะแล้วก็ตรง Login เนี่ยก็คือใส่เป็นเลขบัญชีนะครับ ตรงช่อง Server นะครับ Server ตรงเนี้ย ให้เราใส่ตรง Exness MT5 Real เนี่ยเราก็ไปเลือก นะครับ ประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วหน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มาเลือกว่าเราจะเทรด อะไรนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตากราฟคร่าวๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัว demo ให้ดูนะครับ ตัว demo ก็คือ สมมติว่าเราลงทะเบียนเสร็จแล้วอันนี้จะเป็น MT4 อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นในมือถือนะครับถ้าเป็นในมือถือเนี่ยมันก็จะมีให้เราเทรดอะไรบ้างนะครับคร่าวๆก็คือ อันนี้จะเป็นบัญชี demo นะครับ ก็ถ้าเราเลือกตัวเนี้ยเราก็มากดบวกตรงนี้ได้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกอย่างคริปโตเนี่ย หรือว่าคู่เงินหรือว่า พวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ย commodity เนี่ยก็เทรดได้นะครับคริปโตเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมก็จะมี BTC นะครับ BTC ผูกกับ USD BTC ผูกกับ Euro นะครับ แล้วก็ มี BTC ผูกกับเหรียญแล้วก็มี Ethereum นะครับเนี่ยครับ Ethereum แล้วก็ Litecoin นะครับ แล้วก็เนี่ยเหรียญ Ripple ตัวนี้ก็มีนะครับ จริงๆถ้าเป็นของ Exness อาจจะมีมากกว่านี้นะครับถ้าลองดูว่าในนี้จะเป็นโบรกเกอร์ตัวอย่างมีหน้าตาจะมีประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเข้าหน้าจอของตัว Exness แล้วล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยหน้าจอก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ย ล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจริงๆก็จะโชว์ยอดเงินอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นกราฟที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะค้นหาว่าเราจะเทรดอะไรก็พิมพ์ชื่อตรงนี้ไปได้นะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้ก็ หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือการเปิดบัญชีแล้วก็ ช่องใหม่นะครับก็คืออย่าลืมนะก็คือฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องใหม่ของทางเพจเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ